ไทยไฟท์นัดต่อไปก้องไกลชิงชนะเลิศกับอเล็กเพื่อนๆคงพอจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับข่าวมวยคู่นี้วันนี้ผมพาไปทำความรู้จักกับอเล็กครับอเล็กเพชรรุ่งเรืองหรือว่าชื่อจริงของเขาก็คือ Alessandro sara ครับชื่อเล่นก็อเล็กเจ้าของส่วนสูง180เซนติเมตรครับน้ำหนักปล่อยๆ70กิโลกรัมชกมวยมารวมๆ80ครั้งอยู่ประเทศไทยมาแล้ว9ปีครับ โดยอเล็กเป็นคนสัญชาติอิตาลี อเล็กนะครับเปิดเผยกับทีมข่าวเราบอกว่าไฟต์นี้นี่ต้องดูบนเวทีอย่างเดียวเลยครับเพราะว่ามวยไม่เคยเจอกันมาก่อนอะไรก็เกิดขึ้นได้ไปดูฟอร์มหลังของอเล็กกันหน่อยไหมครับ ไฟต์ล่าสุดอเล็กนะครับก็สามารถเอาชนะคะแนนแรมโบ้เล็กต่อโยธาไปได้ในศึกไทยไฟต์ส่วนก่อนหน้านั้นอีก2ไฟต์ครับมวยดีวิถีไทยอเล็กนี่แพ้น็อกยก4ให้กับจรวดศึกสิทธิ์คุณมะแล้วก็ย้อนกลับไปครับเดือนธันวาปีที่แล้วศึกมวยดีวิถีไทยรวมพลคน8ริ้วอเล็กก็แพ้คะแนนให้กับแลมโบเล็กต่อโยธามวยเข่าวงในไว้ใจได้เจอกับยอดมวยพระราชทานอย่างก้องไกลเอนนี่มวยไทยครับน่าดูรอติดตามเลยครับ พูดถึงศึกไทยไฟท์ไปแล้วครับมาดูอีกหนึ่งคู่ชกชัวร์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเดิมพัน 400,000 บาทซึ่งการชกครั้งนี้นะครับเพื่อนๆคงพอจะทราบแล้วเป็นการพบกันระหว่างออส KO แล้วก็บอสกุมารดำครับยินยอมที่จะชกกันทั้งสองฝ่ายชกในกติกามวยสากลอาชีพชกทั้งหมด3ยกยกละ3นาทีพัก3นาทีใช้นวมขนาด10ออนกรรมการตัดสิน4ท่านครับรวมบนเวที ซึ่งเป็นชุดกลางตัดสินมวยสากลอาชีพเป็นหลักชกที่เวทีสนามมวยลุมพินีห้องสตูดิโอ เดิมพันข้างละ 200,000 ครับรวมเป็นเงิน 400,000 มัดจำไปแล้วข้างละ 100,000 บาทกับมิสเตอร์ป๋องกินกันทุกกรณียกเว้นเสียชีวิตกับติดโควิดคืนเงินมัดจำเท่านั้นส่วนเรื่องค่าตัวนะครับทั้งคู่ก็ได้คนละ 50,000 บาทยกให้การกุศลทั้งหมดที่เกี่ยวกับวงการมวยกำหนดวันชกเป็นที่เรียบร้อยวันอังคารที่ 28 กันยายนนี้เวลาบ่าย 2นะครับไลฟ์สดผ่านแฟนเพจไหนจะแจ้งให้ทราบอีกทีเรทเปิดแล้วด้วยออส KO เป็นต่อ 19นี่เป็นข่าว2คู่เรียกน้ำจิ้มที่นำมาฝากครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ